ทำไมแว่นที่ตัดจากตลาดนัดนะคะ ใส่แล้วสบายตากว่าแว่นที่ตัดกับทัศนมาตร เคยไหมคะ ตรวจค่าสายตากับทัศนมาตรนะคะ เป๊ะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าสายตานะคะ ตำแหน่งการสวมใส่แว่น จุดโฟกัส แต่พอเอาไปใช้จริงๆแล้วเนี่ย กลับไม่สบายตาเท่ากับแว่นที่ซื้อมาจากตลาดนัด เกิดเพราะอะไร ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าค่าสายตาโดยส่วนใหญ่ของมนุษย์เราเนี่ย ขวากับซ้ายจะไม่เท่ากันนะคะ รวมไปถึงค่าสายตาเอียง องศาสายตาเอียงก็ไม่เท่ากันจากทั้งสองข้างนะคะ แต่ว่าแว่นที่ขายกันตามตลาดนัดเนี่ยจะเห็นว่าค่าสายตาของขวากับซ้ายเนี่ยเท่ากัน ซึ่งแน่นอนว่าพอสวมใส่แล้วเนี่ยนะคะ มันสบายตา มันชัดขึ้นนะคะ เพราะว่าสมองไม่ต้องทำงานหนักในการพยายามทำความเข้าใจในความชัดของภาพนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเรากำลังฝืนอยู่ ใช้งานไปในระยะยาวนะคะ จะทำให้ดวงตาของเราสองข้างเนี่ยทำงานไม่สมดุลกัน ในขณะที่ถ้าวัดสายตากับทัศนมาตรนะคะ เราจ่ายค่าสายตาที่ตรงกับค่าสายตาข้างนั้นๆ ข้างขวาสั้น หนึ่งร้อย ข้างซ้ายสั้น สองร้อย ความต่างตรงนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นหน้าที่ของสมองที่จะต้องมาเรียนรู้ในการรวมภาพ ส่งผลให้ในเบื้องต้นเนี่ยร่างกายจะยังรู้สึกมึนๆนะคะ ตึงๆตา เอ่อ ไม่สบายตาเท่ากับแว่นที่ซื้อมาจากตลาดนัด หลายๆท่านที่เคยไปตรวจวัดสายตาหรือว่าตัดแว่นนะคะ เวลาไปรับแว่นก็จะมี เจ้าหน้าที่หรือว่าทัศนมาตรคอยบอกตลอดว่าใช้ระยะเวลาในการปรับตัว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ นั่นหมายความว่าเป็นระยะเวลาที่ให้สมองเขาทำความเข้าใจกับขนาดภาพ การรวมภาพกับแว่นตัวใหม่ที่ตรงกับค่าสายตาเรามากที่สุด พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าร่างกายเริ่มปรับตัวได้แล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าคมชัดสบายตานะคะ รวมไปถึงในระยะยาว จะช่วยปกป้องดูแลดวงตาของคุณด้วยค่ะ หากต้องการตรวจวัดค่าสายตานะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้านแว่นตา Specialist Optic ค่ะ ที่นี่เราตรวจวัดสายตาโดยนักทัศนมาตรนะคะ และผลประกอบแว่นตาจากช่างแว่นมืออาชีพค่ะ อย่าปล่อยให้ความสบายตาในระยะสั้น ทำลายตาในระยะยาวค่ะ